ใจ พี่โจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ฮะโอ
มิ้นแค่นี่ด้วยวะค่ะ
้ แฟนคลับนะฮะ แฟนคลับ Pakob แฟนคลับ SunitJo Travel นะ มาเจอนะทักทายกันนะครับ ร้าน Pakob ยำสามแซ่บสาขาสมุทรปราการอุดมเดชซอย3ซอย3มีขวาด้วยนะ
ขวาค่ะพี่โจเนี่ยไป
ซอย3ขวานะฮะ
มา
อยู่ซอย
ไขมัน
โรงงานนมตรามะลิ
มาติดอะไรใช่ไหมคะมารอบสอง
หรือว่าลง BTS
มารอบสองนะพี่โจมารอบสองมารอบ
ช้างสามเสียน อ๋อรอบ2แล้วเนาะ
ใช่
อร่อยมากนะฮะ
เอาครับ
เมื่อกี้ได้ไปแล้วครับคุณลูก
ได้ไปแล้วไง
<laughs> เดี๋ยวรอก่อน นี่ ยาวๆไปยาวไป อยู่กันยาวๆนะสำหรับร้านนี้นะฮะเดี๋ยวจะแบ่งลงนะฮะไม่ได้แบ่งลงทีเดียวนะ <laughs> ก็ดูกันนะฮะ ใครอยากขายดีแบบนี้นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ Pakob Franchise นะ ตอนนี้ confirm เกือบ30 สาขาแล้วนะฮะสำหรับแฟรนไชส์นะ ยังทันนะฮะถ้าใครดูคลิปอยู่นะอยากมีอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพอยู่ใกล้บ้านนะทำงานอยู่ที่บ้านไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครนะอาชีพอิสระนะฮะขายยำนั่นเองฮะ เริ่มจากศูนย์นะฮะทำไม่เป็นเลยยังไม่เป็นเลย Pakob สอนให้หมดนะ เทคนิคต่างๆตั้งแต่การซื้อข้าวซื้อของนะ การจ่ายตลาด
คิวที่ 12ค่ะลูกค้าจ๋า
การทำน้ำยำสูตรทำพริก
ปูม้ากับหอยแครงนะคะถูกที่
ให้หมดเลยนะยกเว้นอุปกรณ์นะ
จ้า
ให้วิชาหมดเลยนะ แล้วก็มาช่วยสนับสนุนขายวันที่เปิดร้านนะ 2-3 วันนะครับ แล้วก็ จะเวียนมาดู เดือนละ1 ครั้งนะนี่ครับ
ตอนแรกอะนัดอะคิดว่า Pakob กลับไปคงจะขายจะ
แล้วก็เขินๆนะ
เหมือนเดิมค่ะก็เหมือนที่ Pakob อยู่อะ
ใช่ ทีแรกเขาคิดว่าจะพอ Pakob ไม่อยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าก็กังวลนะ
ใช่กังวลค่ะตอนแรกอะแล้วก็
แต่ที่ไหนได้โอ้โห
ที่ไหนได้ขายดี
ก็ขายดีขายได้เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับขอให้มีความมั่นใจนะ
ขายได้ ค่ะ
ครับขอให้มีความมั่นใจทำให้เสมอต้นเสมอปลายนะฮะรักษาไว้
วัตถุดิบค่ะต้อง
วัตถุดิบคุณภาพนะแล้วก็การทำงานให้คล่องแคล่วว่องไวทีมงานต้องแบบนี้นะ ลูกค้ารอไม่นานนะแบบนี้เนี่ยลูกค้าชอบ นี่ครับ
ไม่ก็กลัวว่าถ้าลูกค้าไม่ถ้า Pakob กลับลูกค้าอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ยังบอกทีมงานว่าเหนื่อยแป๊บเดียวแหละอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วทางร้านก็ เก่งนะคือเฟซเนี่ยผมเห็นประจำเขาจะโพสต์แบบ โพสต์โปรโมทได้เยอะดีมากเลยนะ มีเพจด้วยนะฮะ เพจร้าน Pakob ยำสามแซ่บนะ สาขา สมุทรปราการนะอุดมเดชนะ เขาจะให้ครั้งละ2 ตัวเลยเหรอปู
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่แบบลวกก็มีนะ
จ้ะ มาหมดเอา หมด
นี่ เคล็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ทางนี้นี่เอง ผงนัวผงนัวนะฮะ
คู่ค่ะ
ผงฟู่ผงนัวนะ
<laughs> พี่ชีเล่นบอกคู่
แล้วแต่จะเรียกกันนะผงฟู่ผงนัวผงแซ่บ
ลูกค้าค่ะชิมหน่อยค่ะ
คุณพ่อเติมหอยอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ไปงมมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยทำไมงมเก่งจังเลย เติมปูเติมหอยเติมปูนะคุณพ่อนะ แผนกเติมเต็มนะ
ค่ะคุณแม่แผนกหั่นผัก
คุณแม่แผนกหั่นผักอยู่ backup เรื่องเบื้องหลัง
เดี๋ยววันหลังถ่ายยกทีมหน่อย
ได้ครับ
แม่บอกไม่อายบอกแล้วเหรอบอกแม่แล้ว
นี่ไงครับ มาแล้วปูสุกมาแล้ว
ด้านในเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยยาวๆกันไปวันนี้นะครับ เจ้าอื่นขายแฟรนไชส์แพงนะผมบอกก่อนนะสำหรับ Pakob นี่คือแบบให้อาชีพกันจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าเอากำไรอะไรเยอะแยะนะ นี่น้ำยำเยอะมาก
ใช่ค่ะ อันนี้ 200 เองค่ะพี่โจ
ต้องฉ่ำๆแบบนี้สูตร Pakob อ๋อนี่200ปู2ตัวมีหอยแครง
ลูกค้าคะยำไข่ไฮโซกับของทอดไม่มีลูกค้าเป็นอะไรดีคะ มีไส้กรอกหมูยอค่ะ
YouTube <laughs> ไม่ฮะลูกค้า
หมูยอนะคะ ไข่ไฮโซเป็นไข่อะไรดีคะมีไข่ริวกิวไข่หมึกไข่แดงเค็ม ไข่เรียวกิวนะคะได้ค่ะลูกค้า อันนี้ไม่ปลาร้านะจ๊ะ โอเคจ้ะ
อ๋อทำไมเวลาเปลี่ยนให้นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ หอยตัวใหญ่มากมาอีกแล้วนะ
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลางเผ็ดกลาง อันนี้เป็นน้ำปลานะ นี่ถ้าโรงเรียนเปิดนี่เขาบอกว่าซอยนี้รถจะติดนะฮะ
รถติดมาก
ติดยันปากซอยท้ายซอยนะ
พ่อขับรถโรงเรียนอยู่
เพราะว่ามันเป็นทางลัดใช่ไหมออกเส้นทางต่างๆอ๋อออกศรีนครินทร์ได้
ใช่ค่ะ ไหล ออกศรีนครินทร์ก็ได้ค่ะ
ออกปากน้ำได้โลตัสได้
ออกปากน้ำได้ออกสำโรงได้ค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็โชคดีนิดนึงช่วงโควิดโรงเรียนยังไม่เปิดนะ แต่ผมว่าถ้าโรงเรียนเปิดจะขายดีกว่านี้เชื่อไหม <laughs> เตรียมรับมือไว้เลยฮะเตรียมตั้งทีมงานไว้เลย
แล้วเราจะยุ่งหน่อยเพราะที่บ้านเด็กเยอะ
อ่า น้องโดนัทบอกว่าขายดีไม่กลัวหรอกใช่ไหม
อ๋อไม่กลัวค่ะ
ขายดีไม่กลัวกลัวนั่งตบยุงไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนั้น
ตอนแรกคือเป็นสิ่งแรกที่นัดกลัว
<laughs> สิ่งแรกระแวงมากเลยกลัว
ใช่ค่ะ กลัวแบบประกบกลับไป ยังบอกทีมงานว่าเดี๋ยวก็ได้พักแล้วเดี๋ยวประกบกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ที่
ที่ไหนได้ไม่ได้พักเลย
ก็ไม่ได้พักแล้ว เหมือนเดิมทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยว
ลองหาวันหยุดกันแล้วค่ะ ขอหยุดหน่อยได้ไหม
ก็สลับกันหยุดดิสลับกันหยุด
ค่ะ อันนี้เรียวกิ้วหมูยอค่ะ ไม่ล้า
ไข่ปลาริวกิวหมูยอไม่ล้า
ดูเม็ดแบ่งเลย
อ่าฮะ
ไข่บัว
โอเคเยี่ยม
ไข่บัวไข่
ค่ะ
น่ากินมากฮะ ที่สุดคือน้ำยำนะสุดยอด
ค่ะคิวที่15จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ มา3รอบแล้วใช่ไหมคะเผ็ดน้อยเนาะ ปลาร้าได้จ้า โอเคค่ะ อันนี้มาตั้งแต่ประกบมา ค่ะ
อ๋อ
จำได้ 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 อ๋อค่ะ เมื่อวานหมดเร็วค่ะ เหมือนฝนจะมา <laughs> มันมืด
รถเริ่มติดแล้ว
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้รถจะเยอะมากนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เสียงตอบรับดีไหม
ดีค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ
บอกแล้วว่าเราต้องกลับมา
อันนี้ช่องไหนครับ YouTube ช่องไหนครับ
เอฟวันบัสโซ่ครับ
อ๋อเป็น YouTube ด้วยเหรอ
เป็นยู
อ๋อ
แต่คอมเมนต์พี่โจทุกคลิปเลย
จริงเหรอ <laughs> ขอบคุณครับ
จริง
วันนี้เรามาเจอพี่โจด้วย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวไปต้องดูคลิปพี่โจไปด้วยมันจะสนุก
อ๋อ จะได้แซ่บๆเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ไข่ปลานี่ลูกเบ้อเร่อเลยนะ
ให้จุกๆค่ะ
นึกว่าลูกแก้วไม่ใช่นะ
ส่วนมากลูกค้าประจำจะไม่ชิมนะคะ
อ๋อลูกค้าประจำจะไม่ชิมนะฮะ
คิวที่16จ้ะลูกค้าจ๋า แม่สั่งไว้ น่าจะสั่งไว้ใช่ไหมปลาร้าได้
เมื่อกี้ลงจากรถมายังแบบรถแบบเฮ้ย YouTube เลยใครวะ
อ๋อ
ใครวะ
ครับ
เราเห็นพี่โจดี
ออเดอร์ด้านในเลยค่ะลูกค้าค่ะออเดอร์ด้านในเลยค่ะ
ยำ Pakob Franchise in Bangkok Thailand Spicy Seafood Salad
สวัสดีค่ะ
ทำเมนูให้ลูกค้าดูหน่อยครับ
ด้านในเลยค่ะลูกค้าค่ะ
โอโจ้โดนัท นี่ครับ
16ใช่ไหมคะ หาลูกค้าอยู่ลูกค้าอยู่ไหน
อ๋อลูกค้าไหลเข้ามาเรื่อยๆนะนี่ครับ
ยังคงความสะอาดเหมือนเดิมนะครับพอ เขาเรียกอะไรนะ เสร็จแล้วก็ต้องล้างน้ำโซดาอีกครั้งหนึ่ง
ปลาร้าได้นะคะ
ปลาร้าหมดเลยครับ นี่เรามาเก็บของกันดีกว่า ไข่หมึก ไข่หมึกแน่นๆ
ปูม้า กุ้งสด อ๋อ ลวกนะ ลวก ไส้กรอก หมูยออันนี้เป็นรวมป่ะเนี่ย
ค่ะอันนี้รวมเซ็ตสุกค่ะ
รวมเส้นสุก รวมเส้นสุก
กลับบ้านไปแล้วขอบคุณค่ะ
นี่ 16
คิวที่17 18 จ้ะลูกค้าจ๋า
16 คุย 17ก่อนนี่
อ๋อ17เอาไม่ใช่
17
พอแล้วเนาะ
17เผ็ดกลางไม่ปลาร้านะคะจ้า ปูจืดเนาะ
16
ได้แล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับมาแล้ว
มาเยี่ยม
อ่า
เดี๋ยวเราจะกลับไปกินกันที่บ้าน
ค่ะ
<laughs>
ที่สุด บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบายค่ะ
ครับ
เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้แล้วหนูของพี่เขามาแล้วลูก รับยาแล้วนะ
โอ้ให้ผักเพียบเลย สายบัวนี่ก็ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ให้ฟรีเลยนะแถมนะฮะ
ถ่ายรูปก่อน
ได้ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่มีคนถ่ายรูปด้วยนี่
มามา
<laughs>
พี่โจเข้ามาด้วยกันนะ
ด้วยเหรอ <laughs>
เลยขอบโจด้วย
มองเห็นเปล่าไม่รู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญกันได้ชั้นใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ เป็นทั้งลูกค้านะฮะเป็นทั้งคนรีวิวให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
รีวิวเวลาชิมนะฮะ
ลูกค้าค่ะชิมหน่อยจ้า
ชิมไหมครับ
อ้าว
ไม่ชิมก็ได้จ้ะ พาไปงอปูอีกแล้วเหรอโอ้โห เอามาสัก10 โลนะ ปูจืดนะครับยำปูจืด ปูจืดเนี่ยต้องจืดจริงนะไม่ใช่เอาปูเค็มมายำนะฮะ เป็นปูตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มาก
ปูจืดปูจืด
ยำไข่หมึกบวกปลาลิกิวปลาร้าได้นะคะลูกค้าจ๋า เผ็ดกลางนะจ๊ะ
กล้องไม่โฟกัส
เก๋
ได้ค่ะ
ไม่ตรงนี้ หนึ่งสอง
เห็นว่า
อันนี้ได้แล้วแหละครับ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก็มาถ่ายใหม่นะ
ครับ <laughs> อ้าวพ่อไปได้ปูมาอีกแล้ว โอ้ทำไมงมเร็วจังอ่ะ ไปงมแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใครมือมาเลย
งมทีละ10 โลเลยทีหลังไม่ต้องเติมบ่อย เฮ้ยไข่ปลาเรียวเซียวมาทั้งยวงแบบนั้นเลยนะ
แล้ววันนี้ไม่กินนะ
ต่อได้แล้ว มีช้อนแล้วบ้างมีช้อน เออ หาพี่อยู่อ่ะ แฟดอ่ะ ร้านข้ามร้านขายพวกแกง ร้านอย่างเดียว ร้านยำอ่ะ
ไข่ปลากับไข่หมึกนะฮะ ไข่ปลาไข่หมึก ร้านนี้ก็จะให้เยอะสมราคานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้น้อยนะฮะ นี่ครับ
น้าปานสวัสดีค่ะ
ยำ สวัสดีครับ
คิวยาวไหมจ๊ะ ไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะคุณป้า ออเดอร์ด้านข้างในเลยจ้ะน้าปานจ๋าเมื่อกี้น้าลีเพิ่งกลับไป คิวที่18ค่ะคุณครูกบใช่ไหมคะใช่ไหมไม่ใช่
แป๊บเดียว18 คิวแล้วนะฮะ
17สเต็กอ๋อสเต็กโอเคค่ะครู
เพิ่งจะ5 โมงนะ
18ปูจืดไม่ปลาร้า เผ็ดกลาง มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
ปูจืดไม่ล้า
ยำชุดนี้ใส่ปลาร้าไหมครับ เพราะอะไรครับกลางเผ็ดน้อยครับ กลางเผ็ดน้อยครับ กลางนะครับ
ส่วนใหญ่ผมจะเอาเผ็ดกลางนะฮะ
ใช่ค่ะพอเจอพี่ก็กบไป
<laughs> ไม่กล้าเอาเผ็ดมากนะ
ก็เผ็ดบ้าง
มันเป็นพริกปั่นละเอียดนะ คุณพ่อนี้ได้เงินเดือนเพิ่มไหมเนี่ยนอกจากเงินเดือนประจำเนี่ย คุณพ่อได้เงินเดือนเพิ่มไหมครับ
แล้วแต่
ได้เลยจ้า
แล้วแต่เขาจะให้นะ
น่าช่วยลูกช่วยลูกช่วยลูก
ช่วยลูกๆช่วยลูกๆไป แล้วแต่เขาจะให้แสนสองแสนก็เอา
อ่า อ่า ให้มันปังปังแบบนี้ทุกวัน
ครับ
แล้วแต่ลูกเขา
ครับ
น้ำปลา กุ้งสดเนาะปลาร้าได้
อันนี้คุณแม่เหรอ
ไหนคะ
อ่า
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่สะใภ้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่พี่สะใภ้
เปิด4 โมงค่ะน้ำปาน ได้เลย เฟซมาก็ได้
กุ้งสดกุ้งสด
ได้เลย วันนี้ลูกค้ามาแล้ว3 โมงก็นั่งรอจะ4 โมงครึ่ง แดดมันร้อนมันจะร้านไม่ทัน มีค่ะ หนูไม่มีใส่ให้ทุกอย่างเลยค่ะน้ำปลาถ้าแต่น้ำปลาชอบแบบอะไรเยอะๆก็บอกเขาได้เดี๋ยวเขาจะใส่ให้ จ้า น้ำปลาไปไหนมาชิมก่อน ถึงแล้วเหรอถึงแล้ว เพิ่มอะไรบอกเลยข้างหน้า โอเคแล้วนะ อร่อยแล้ว
เติมไข่หมึกครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้งมนะ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้งมนะฮะ
ไม่ได้งง
อันนี้ควักออกมาจากไส้ปลาหมึก ไข่หมึก
เหลือ3 ตัวนะเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะลูกค้าได้ด้านในเลยจ้า
อ้าว
สี่
ยำปูม้า ยำปูม้าใส่ปลาร้าไหมคะ
ปูจืดหมดแล้ว
ไก่ทอดเหรอ ใส่ปลาร้าเผ็ดกลางหรือเผ็ดน้อยดีคะ เผ็ดกลางโอเคค่ะปูม้าค่ะ
ปูม้าปลาร้าเผ็ดกลาง
โอเคค่ะ
โอ้ยุบไปเยอะแล้วพริกยุบไปเยอะแล้ว อันนี้วันละถังก็พอนะ
วันละถังพอแล้ว
วันละถังนี่ก็เหลือเฟือแล้วฮะ
ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเนี่ยคนรู้จัก โอโจ้โดนัทเยอะนะฮะน้องโดนัทเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
ค่ะ คนที่นี่ค่ะ
อ๋อไม่น่าคนรู้จักเยอะ
ค่ะ
นี่ได้เปรียบตรงนี้แหละ
อันนั้นเมื่อกี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อนี่
อันนี้คุณครูค่ะอันนี้ครูมาสอนเราตั้งแต่เด็ก
คุณครูด้วย
ค่ะ
เขาเห็นในเฟซใน
ใช่ค่ะเขาเห็นในเฟซเขาก็จะมา
YouTube นะ เขาก็เฮ้ยนั่นแหละลูกศิษย์เรานี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมาอุดหนุนนะมาอุดหนุนกันนะฮะ คนพื้นที่จะได้เปรียบอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวบางคนรู้จักเยอะๆก็จะลงกำนันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<laughs> ลงกำนันผู้ใหญ่ไม่เอาลงกำนันเลย
ลูกค้าค่ะชิมหน่อยค่ะชิมหน่อยจ้ะชิมไหม ชิมไหมจ๊ะไม่ชิมหรอ
นี่ไข่ ตัดเลยตัดเลยตัดเลยนี่ครับ
ตัดเลยนะ
ทั้งไข่ทั้งมัน กินง่ายนะเขาตัดเล็บตัดอะไรออกให้หมดเลย ไม่ทิ่มปากนะ ชอบแต่น้ำยำนี่แหละ สีสันสุดยอด
ต่อไป หอยแครงปลาร้าได้นะคะลูกค้า ก็แซลมอนปลาร้าได้เหมือนกันนะคะจ้า
ตักเยอะๆเข้าพริกอ่ะจะได้หมดไวๆ
ตอนนี้พริกไม่ค่อยยุบแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้ารู้แล้วว่าพริกมันเผ็ดมาก
<laughs>
จากลูกค้าใครสั่งเผ็ดมากก็คือเผ็ดกลางแล้วก็มาน้อยอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ ลดมา1เลเวล
ใช่ลดมา1เลเวลค่ะ ไม่ไหว
<laughs> ไม่งั้นปากอ้า
ลูกค้าแชทมาบอกหลายคนเลยบอกโอ๊ยไม่ไหวเลยรู้อย่างนี้สั่งเผ็ดน้อยดีกว่า
ครับ คำเตือนห้ามสั่งเผ็ดมาก
ใช่ค่ะ
<laughs>
แต่หนูว่าพริกประกบดีอย่างคือเราไม่ต้องเกลี่ยพริกออก
ใช่ปั่นละเอียดเลย
เราปั่นละเอียดเลย
ปั่นละเอียดพริกเม็ดก็ละเอียดหมดนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเคยกินยำเราคือไปกินยำเราก็ต้องเกลี่ยพริกออกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
หอยแครง ลูกค้าค่ะเค็มไหมคะ โอเคค่ะ
หอยแครง หอยแครงอย่างเดียวเหรอ
หอยแครงแล้วก็อีกอย่าง
ยาวๆฮะยาวๆ ถ้าคลิปยาวๆผมจะไม่ตัดต่อนะจะ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ
ของพี่เขาได้แล้วนะของพี่อันเดียวฟ้าใช่ปะ
เสียง
เสียงไลน์แมนดังค่ะ
ไลน์แมนดังอีกแล้ว
อร่อยค่ะ อ๋อ
แซลมอนแซลมอน แซลมอน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะร้าน Pakob ยำสามแซ่บสาขาที่4สมุทรปราการนะฮะอุดมเดช
ปลาร้าไหมคะ
แยก3นะฮะอุดมเดชแยก3 นะ
เผ็ดไหมอ่ะเผ็ดไหม
ขวานะครับ
เผ็ดกลางปะ หวานกำลัง จ้า
นี่ LINE MAN ใช่ไหม
จ้าไลน์แมนจ้ะ
LINE MAN ก็โทรมาก่อนแล้วก็จะวิ่งมาเอานะฮะ
ระบบเขาจะส่งมาก่อนค่ะ
ระบบส่งมาก่อนเพื่อให้เราทำไว้เผื่อ ยำอะไรครับ
นี้ประกอบค่ะ
ของประกอบ
ไปดูด้านในนะจ๊ะ